สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายกับ วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง สี่ กับ เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด นะคะ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สาม แปด หนึ่ง หก แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด หก แปด สี่ นะ หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า ก็ได้นะ แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ สอง แปด สี่ หก นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย สองกับห้า สามกับหก สอง ศูนย์ สอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง แปด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า หก ห้า แปด นะคะ สอง ห้า หนึ่ง สาม หก สอง สาม ห้า หก สาม สอง ห้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ จับคู่ซื้อเอานะ ต่อไป วี ไอ พี วี ไอ พี เช้าของเราแตกสามตัวเด้อ สองตัวบนล่างเนาะ เจ็ดกับศูนย์ เก้ากับสอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด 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 เก้า เด้อ อันนี้มีเบิ้ลนะคะ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า นะคะ สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ หก เก้า สอง นะ จับคู่ก็ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไป วี ไอ พี บ่าย ห้ากับแปด เจ็ดกับศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า นะคะ แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เนาะ ของเมื่อวานเราเน้น เจ็ดกับสองเนาะ เข้าบนเข้าล่างเลย อันนี้เราเน้นศูนย์กับเจ็ดนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ สำหรับรอบเช้า นิเคอิเช้ามาเข้านิเคอิบ่ายเด้อ วี ไอ พี บ่าย จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ทั้งเช้าทั้งบ่าย ใครชอบเล่นปกติก็เล่น ใครชอบเล่น วี ไอ พี ก็เล่นเนาะ ก็ซื้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนนะคะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายเด้อ มันจังกับหวยรัฐบาลเนาะ เราก็จะทำแค่ นิเคอินี่ จีนกับห้างเสียงเราก็หยุดไปก่อนนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ